ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดแปดเก้าจุดหนึ่งหกศูนย์ เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ วิธีเปลี่ยนค่า IP Address ของเครื่องพิมพ์ใบเสร็จความร้อน EPSON TM-m30 มีวิธีการเปลี่ยนยังไง ขั้นตอนแรกเชื่อมต่อสายแลนเข้ากับตัวปรินเตอร์ก่อนนะครับ จากนั้นกด feed ค้างไว้นะครับ แล้วกดเปิดเครื่องเพื่อ self test เอาค่า IP Address เดิมนะครับ นี่คือ IP Address เดิม หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดแปดเก้าจุดหนึ่งหกหก จากนั้นนะครับให้เราเข้าไปที่เบราว์เซอร์พิมพ์ IP Address ของเครื่องปริ้นลงไปเลยนะครับ จากนั้น Enter นะครับ จากนั้นจะให้เราลงชื่อนะครับ ชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านให้เป็น Epson ทั้งสองเลย จากนั้นลงชื่อเข้าใช้นะครับ ให้เรามาที่หัวข้อ configuration แล้วก็ไปที่เมนู ที ซี พี slash ไอ พี นะครับ ตรงนี้ให้ตั้งเป็น manual ตรง IP Address ตรงนี้เราก็สามารถใส่ IP ที่ว่างอยู่นะครับในวงแลนของเรา แล้วเราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่า IP ตัวไหนยังว่างอยู่ วิธีเช็คก็คือเข้าไปที่ ซี เอ็ม ดี นะครับ Command Line จากนั้นนะครับให้เราสุ่ม IP ดูนะครับว่า IP ไหนว่างอยู่ เดี๋ยวผมจะลองสุ่มมาสักหนึ่ง IP แล้วกันนะครับ ping แล้วก็ตามด้วย IP address นะครับ ถ้า ping ขึ้นแบบนี้นะครับ แสดงว่า IP นี้มันไม่ว่างนะครับ มันถูกใช้งานอยู่ ping อีกครั้งนะครับ โอเค ถ้าขึ้นแบบนี้นะครับ แสดงว่า IP address หมายเลขนี้นะครับ ยังว่างอยู่นะครับ เราก็สามารถใช้งานตัวนี้ได้เลย ก็กลับไปที่ตัวเบราว์เซอร์ของเรานะครับ ก็เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดแปดเก้าจุดหนึ่งหกศูนย์ นะครับ จากนั้น send reset แล้วก็รอสักครู่นะครับ ตอนนี้มันกำลังกระพริบอยู่กำลังตั้งค่าอ่าเสร็จแล้วนะครับ ปิดเครื่อง แล้วก็กด feed ค้างไว้นะครับ แล้วกดเปิดเครื่องนะครับ นี่นะครับ IP address ของตัวเครื่องนะครับ ก็จะเปลี่ยนนะครับ เดิมทีจะเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดแปดเก้าจุดหนึ่งหกหก ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดแปดเก้าจุดหนึ่งหกศูนย์ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีการเปลี่ยน IP Address ของเครื่องพิมพ์ใบเสร็จความร้อน EPSON TM-m30 ขอบคุณครับ